กลัวอะไร
ฮะ
จัดดิ
ก็กินดิไม่เป็นไรเลย
ไม่ให้เถื่อนไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ติดตัวนี้อีกปะ
น่ารักที่สุดเลย ได้แล้วได้แล้ว เออโอเค
ใครทำลายเสื้อ
เฮ้ยใครแกล้งพี่ต้นน่ะ
เลย
ยอดยอดยอด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่ไปไหนต่อมาเนี่ย
อะไรนะครับ
ไปไหนต่อวะ
เดี๋ยวผมไป
เป็นคนออกแบบลายเสื้อปะ
ไปกินข้าวยัง
ไม่
ที่ไหน
ไม่เอาแบบ
โอ้ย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 
พี่ขอโทษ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 
เฮ้ยมึงพี่ต้น
แต่พี่จะไม่ทำร้ายน้อง
ไอ้เฮียนี่เลย
พี่ปล่อยโอกาสให้แล้ว
ไม่กินเลยเลยอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้แล้วพี่ต้นถุยลงไปแล้ว
น้องๆแต่ละคน
เฮ้ยพี่ต้นโดน
พี่ต้นหนูว่าอีเนี่ยเอาเลยพี่เอาเลย
วันเกิดแม่งเมื่อไหร่วะ
พี่แปะเลย ถ่ายรูปพี่ต้นเลยพี่แปะมันเลยจริงๆมันทำแล้วครั้งที่แล้วหลายคนเลยนะมันทำไว้หลายคนแล้ว
เพิ่มหนวดให้มันหน่อย
ทำไว้แล้วหลายคนแล้ว
เออเพิ่มหนวด
โดนทุกงานเลยวะ
เป็นคนเริ่มไม่ใช่เริ่มอ่ะไปเริ่ม
กินเลยกินเลย
เอาคืออะไร
พี่ก๊อฟ
พี่คงต้องกินแล้วอ่ะ
ขอร้าน
ใครฝาก certificate ให้เขาบ้างที่มีคนละคนอ่ะ
โอ้ยรักก่อนผมยอมเลย
ดูแล้วว่าต้องโดน ขอขึ้น ไอ้นี่บอก
ไม่เอาไปทั้งถาดเลยแล้วโปะเข้าไปพี่ต้น
เดี๋ยวโดนเสื้อเดี๋ยวโดนเสื้อ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
นักศึกษา
เธอเห็นไหมเธอจะถือยังไง
อย่าทำร้ายมันเลย
อยากเล่นอยากเล่น